พี่น้องหลังนั้น มีห้อยดึงพี่น้องนี่นี่นี่นั่นนั่น นั่นนั่นนั่นเอาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วเต็มไงปะ เอานั่นนะ เอาเอามาแล้วพี่น้อง โอ้โหมาแล้วพี่น้องขออนุญาตเก็บครับผมมาแล้วเต็มแรกครับ หลังนี้หนุ่มจากรับเป็นนี่นี่ครับ ใส่เวอยู่หน้าหูเลยพี่น้องเฮ้ยนะครับ โอ้โหโตเบิ่มเลยครับพี่น้อง นี่ครับผมโอ้โห บักแผงไงพี่น้องเฮ้ยเอาขออนุญาตเก็บครับผมสีเท่านั้นครับผม พาพี่น้องมาดักมองดักหนูนะพี่น้องเนาะนะครับ แต่นี่เป็นทำป้าตาลนะพี่น้องเนาะแล้วก็มีสระนะพี่น้องนี่ ใส่ตามขอบสระนะพี่น้องนี่ครับผมนะครับ แล้วก็ตามกันแทหน้าไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะบ่มีหม่องใส่เลยพี่น้องมาลองใส่เบื้องหมายนี่ครับเปิดหมายแรกเลยครับมึงนี่ครับไปครับผม ตามตามพี่น้อง ครับผม ครับพี่น้อง ใส่ตรงทางลงไปเลยพี่น้องนะครับ ทางแป้นไปเลยพี่น้องนะครับ นะครับ เห็นมีขี้หนูอยู่ในพี่น้อง มีขี้หนูอยู่ขนาดจะมีโตฮะนะฮะก้อนใหญ่อยู่ได้ขี้หนูพี่น้อง ครับผม นะฮะ ใส่ตรงทางลงเลย ก็เหลือเมื่อกี้หลังแล้วพี่น้องก็จะเบิดแล้ว กับไม้ ปลาตาลเขาเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยว ไปลุ้นกันตอนเช้าเนาะพี่น้องว่าว่าจะมันหรือบ่มันครับผม เจอกันตอนเช้าครับ นี่ผมเห็นมันครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับเช้านี้พาพี่น้องมาหายามบวงเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งว่าจะมานหรือบ่มานเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเช้านี้ครับผมไปกันลุ้นน้ำกันครับผม กับหมาย ป่าตาลครับผม ครับ นี่ครับผมหมายเฮาพี่น้องเนาะ ก็หาสว่างใส่ย่างพี่น้องเอ้ย ก็ใส่ริมตรงนั้นไว้สองสามหลังพี่น้องแล้วก็ใส่ไว้ บ่อน้อยๆนี่ประมาณห้าหกหลังแล้วก็ตามกันแทนาริม ไอ้ ป่าต้นตาลนี่ก็ประมาณยี่สิบกว่าหลังพี่น้องกับบ่วงทั้งหมดสามสิบแปดหลังพี่น้องจะมาหรือมันไปลุ้นกันครับพี่น้องเดี๋ยวพยายามจุดนี้จุดแรกนะพี่น้องเนาะไปลุ้นกันกันครับผมไปครับผม ไปครับพี่น้องไปเบิ่งจุดแรกกันพี่น้อง หาหม่องใส่ยากกันเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ มีแต่คนใส่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งครับ หม่องใดมีห้อยก็ใส่เบิดแล้วพี่น้องตอนนี้ <laughs> หม่องใดนะเออนี่ใส่ไม่หม่องนี้ เป็นไง โอ้ลันอยู่เด้พี่น้องนี่นะครับ โอ้ ลันแต่โดนซ้นซื่อ โอ้ แต่บ่ติดพี่น้องเอ้ย นะฮะเป็นห้อยทางเก่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวใส่ถิ่มๆไป เนี่ย เออ โดนซุนหมดเลยพี่น้องนะครับ นะฮะ โอ้สองติดหลังติดเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยหนูหน่อยบ่ฮะ <laughs> โอ้ไป มีแต้มบ่นี่ <laughs> หาหม่องใส่ยากอีหลีครับพี่น้อง นี่หลังหนึ่งโอ้ หลังนี้ล่ะโอ้โหหลังนี้แฮงยุ่งสี่พี่น้องคนนี้ครับ โอ้มันดันออกมาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ไม้นี้สุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวไปรุ่นไม้ ล้อสารนี่ครับพี่น้องนี่ครับผมเบิ่งจุดสองกันพี่น้อง นี่ฮะ เป็นริมสระ <laughs> สระนี่น้อยเนี่ยพี่น้อง โอ้ยเนี่ยมันเบิ่นใส่นี่ไว้ คือเป็นแบบ นิ่งๆพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ก็ลั่นเลยพี่น้องนี่ครับลั่นเบิดพี่น้องนี่ ลั่นแต่บ่ติดพี่น้องเอ้ย อู้ ซี่หลังเราไหมพี่น้องอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บครับผม เออ ลั่นซื่อๆแต่บ่ติด อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะโอ้นี่อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย โอ้แต่หลังนั่นลั่นพี่น้อง ลั่นอยู่แต่บ่ติดครับ หาใส่หม้อง ริมสระนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่า มันหากินเลาะน้ำเนาะพี่น้องเนาะทางนี้เลย นี่ฮะ นอกจากเราใส่เวงเสียงพี่น้อง อู้ แล่นทับไปซื้อพี่น้อง <laughs> โอ้ตายแล้ว ตลกดี เนาะ ตุนไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง อู้จะบ่มีแต้มดูบ่นี่ หลังนี้ก็ลั่นพี่น้องนี่นี่นี่ นี่ครับ โอ้หอยลอยหลุดไปเลยพี่น้องเอ้ยหนูน้อยหรือจังไดนี่พี่น้องนี่ โอ้ จังไดนี่ นี่อ่ะ โอ้นี่ก็หลุดพี่น้องนี่ครับ หลุด โอ้ เฮ้ยหนูน้อยหรือจังไดพี่น้อง <laughs> โอ้ยเอาไปลง ไม้ข้างหน้าพี่น้องนี่ครับ รอริมตาลเบิ่งพี่น้องไปครับผมพี่น้อง มาเบิ่งไม้นี่กันต่อพี่น้องเฮ้ย ใส่เวงได้แน่นอนนี่ <laughs> โอ้ <laughs> มีแต่ศูนย์พี่น้องเอ้ย ศูนย์เนี่ยบ่ติดไหมอันนี้หลังนี่ล่ะ โอ้หลังนี้อยู่คือเก่าพี่น้อง โอ้ยมีแต้มมีพี่น้องเบิ่งบ่นี่ คือเป็นสี่ไม้นี่ <laughs> เบิ่งมีทางแลนอยู่พี่น้องโอ้แบบศูนย์ เฮ้ยหลังนี้ หลังนี้ก็อยู่คือเก่าอ่ะ นี่บวงอยู่ไสโอ้ยแลนหลุดพี่น้อง โอ้ยเป็นหนูหน่อยบ่มึง เบิ่งนี่มีห้อยลันพี่น้องนี่เลยลันลันลัน ลันซื่อๆพี่น้อง นี่ฮะ พี่น้อง ลันแล้วก็หลุด โอ้ลันหลุดบ่ติด <laughs> อู้ ตายแล้ว หลังนี้ก็ อืม หลังนี้ก็ โอ้สนไว้ซื่อๆพี่น้องเอ้ยเอ้ยลันลันลัน โอ้ โอ้ มีแต้มบ่นี่พี่น้องครับเป็นจังซี่ หลังนี้ล่ะอยู่ไสล่ะบวง เนี่ย หลุดอีกแล้วพี่น้องโอ้ มาตลอดอันทุกหลังนี่มีอาการเบิดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็นจังซี่นี่ โอ้ มีแต้มบ่ล่ะนี่พี่น้อง คือเป็นจังซี่ อันนี้ก็จังไดนี่อันนี้ก็ลั่น ลั่นจังนี่ลั่น โอ้ย ลั่น ลั่นหลุดพี่น้อง โอ้โหทุกหลังเลยพี่น้องเอ้ย เออ ทุกหลังเลยอาการ อันนี้อะ โอ้โห มีหอยโหดเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นหนูหน่อยบ่พี่น้อง ไม้นี่ อันนี้ก็ ใช่ละ โอ้ส้นอีกแล้วพี่น้องนี่ ส้นจนเบี้ยวไปเลย โอ้ หลังนี้ก็ โอ้นี่ฮะ เนี่ยโอ้หนูฉลาดบ่เนี่ยพี่น้องคุณนะครับ โดนส้นจนบวงอยู่นี่เบิดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ไม้นี่ โอ้สุดๆครับพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ โอ้มีแต้มดีตัวนี้ หลังนี้เอ้ยหลังนี้ก็ส้นพี่น้อง นี่ครับ โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดไม้นี่ โอ้เบิ่งยาวๆครับพี่น้อง บ่มีแต้มดีบ่นี่ เนี่ย หลังนี้คือกันพี่น้อง นี่ หลุดบ่ทุกอันเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ติดโอ้สมัยนี่ จังไดวะ หลังนี้ก็เหมือนกันบ่นี่โอ้ยอยู่ไสล่ะ เอาอยู่นี่ โอ้ หลังนี้อยู่คือเก่าพี่น้องอ่ะเดี๋ยวค่อยเอากลับมาเก็บครับพี่น้อง โอ้โหเฮ้ยเป็นแบบนี้พี่น้องละ <laughs> ไม้นี่สุดยอดครับ โอ้ย หลังนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้บ่มีหนูให้บ่ อยู่นี่ เฮ้ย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  เฮ้ยพี่น้องหลังนั้น มีห้อยดึงพี่น้องนี่นี่นี่นั่นนั่น นั่นนั่นนั่นเอาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วเต็มไงป่ะ เอานั่นนะ เอาเอามาแล้วพี่น้อง โอ้โหมาแล้วพี่น้องขออนุญาตเก็บครับผมมาแล้วเต็มแรกครับ หลังนี้นุ่มจากรับเป็นนี่นี่ครับ ใส่ไว้อยู่หน้าหูเลยพี่น้องเฮ้ยนะครับ โอ้โหตัวเบิ่มเลยครับพี่น้อง นี่ครับผมโอ้โห บักแผงไงพี่น้องเฮ้ยเอาขออนุญาตเก็บครับผม สุดยอด พี่น้องโอ้โหเนี่ยพี่น้องใส่ปากหูเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหได้แต้มเลยพี่น้องตัวเบิ่มเลยพี่น้องเอ้ย มาอุ่นใจแล้วพี่น้องเอ้ยได้แต้มแรก นี่ครับ มองที่ชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดเบ็ด ดักป่าพี่น้องหากิน หมองนี่นะฮะ น้ำไหลกันเลยมันนี่ฮะตรงนี้มันจะมีหนู โอ้โหเห็นบ่พี่น้องนะครับ อู้แสดงว่า มึงนี่ก็ลั่นไว้เด้พี่น้องอุ้ยเอ้าตกใจ หนูอยู่นี่โอ้ บ่เห็นหนูหนูแต่ลั่นซื่อๆอ่ะมาแล้วพี่น้องแต้มที่สองครับพี่น้องเอ้ย อ่ะขออนุญาตเก็บครับผม อ้าว อันนี้บักเน่บักท้องขาวพี่น้องนี่หนูน้อยท้องขาว อ่ะแต้มที่สองมาแล้วพี่น้องขอลาดเก็บครับผมโอ้โหหนูบ่เห็นพี่น้องมันสีขาวหงายท้องอยู่ไปครับผมโอ้มันๆครับ โอ้พี่น้องคนนะครับ <laughs> เป็นหอยหนูได้พี่น้องหอยคนพี่น้องนี่ ไอ้เพิ่นมากลกระปูน้อยพี่น้อง นี่ฮะ หวังหาอยู่หากินเพิ่นพี่น้องนี่นี่ฮะตามวิถีอีสาน หวังแรงดักปลา ยามแรงเพิ่นก็มาขุดปูพี่น้อง ไปครับผมไปรุ่นน้ำกันพี่น้องรุ่นต่อครับพี่น้องอยู่มีแต้มที่สามบ่ครับผมให้มันมันครับ ไปครับพี่น้องยามต่อครับผม รุ่นแต้มที่สาม ได้มาสองแต้มเลยพี่น้อง <laughs> บักแผงไง กับบักจุ้มจิ้ม <laughs> เป็นจังได โอ้โหอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้เห็นแรกๆนี่แบบ โดนลั่นมาจนเฮ้ยเฮ้ยแต้มนี้ก็มีพี่น้องนี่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  นี่ครับ อ้าวมาแล้วครับผม แต้มที่สามครับผมพี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับผม อ่าสามแต้มแล้วครับพี่น้องอ่ะขออนุญาตเก็บครับผมโอ้มันมันครับผม มาพี่น้อง สามแต้มเลยพี่น้อง <laughs> ไปลุ้นแต้มที่สี่กันพี่น้องเอ้ย โอ้หน่วยจะบ่หมานเลยเปิดมา ครั้งแรก โอ้อันนี้ มีห้อยลันพี่น้อง อ้าวโอ้หลุดไปแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ใส่ตรงโคนต้นตาลเลยพี่น้องเลยนะครับ <laughs> ไปครับผม โอ้ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บครับ อืมเสียดายเสียดายเฮ้ยเฮ้ย เออนัวเมียอย่างติ่งติ่งพี่น้องแม่นบ่ เหลือตาลาย เฮ้ย ใส่ระบวง โอ้ ว่ามีอย่างติ่งติ่ง โอ้ยลันพี่น้องนี่ฮะ เออ ตาลายบ่เมื่อกี้มันอย่างติ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้รุดไปแล้วพี่น้องนี่ โอ้ เอาแล้วเอา ยามต่อไปครับผม แต้มอีกบ่ อู้ อู้ ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยอู้มีรุ่นกับที่หลังพี่น้อง นะฮะพี่น้อง หมามุย <laughs> เฮ้ยหลังนี้อยู่ไหนอะ เออ หลังนี้ครับผมนะครับห้อยลวดไปพี่น้องพี่น้องอู้ ไม้นี่ มีแต่ห้อยลันพี่น้องเอ้ย อันนี้ล่ะ โอ้นี่ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เอออะไรเนี่ย เฮ้ย อู้หลังนี้อู้ อะไรเนี่ยพี่น้องมึงนะครับ อู้ลันกับทุกหลังพี่น้องนะครับ อันนี้ล่ะอันนี้ก็อยู่คือเก่า อันนี้ลัน โอ้ มีแต้มเพิ่มบ่เนี่ยพี่น้อง อ่ะลุ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ใส่ไปสองหลัง จังได โอ้โหนี่ลันพี่น้องนี่ โอ้ลันกับทองเฮ้ยอะไรวะแวบๆแม่นบ่แม่นบ่ โอ้ยบ่แม่นฮะเออ <laughs> เห็นเห็นหนูแม่นหนู โอ้ย อันนี้อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยอันนี้มีลัน โอ้ โอ้ไม้นี่ มีรุ่นกับทุลังพี่น้อง แล้วอีก อีกสองหลังอีกสองหลังอีกสามหลัง <laughs> แต้มอีกบ่ แต้มเพิ่มบ่ หลังนี้ ที่บอกลันอีกโอ้ยอีกแล้วพี่น้องเนี่ยให้ซนอีกแล้วพี่น้องเนี่ยนะฮะ ศูนย์ ลัน อันนี้หลังนี้ล่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ พี่น้องลันศูนย์กับทุกหลังพี่น้องนี่ฮะ โอ้ไม้นี่สุดยอดเลยพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้งก่อนเก็บ อะไรนี่ นี่ใส่ไปหน้าหูเลย โอ้โห ใส่ไปหน้าหูยังลั่นเลยพี่น้องพุ่นนะครับ นี่ครับใส่ไปหน้าหูเลยนี่ เอ้ยลั่นเอาพี่น้องขออนุญาตเก็บครับผม โอ้ยไม้ต้นตาลเท่านี้สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย อ่ะหมานอยู่พี่น้องครับสามแต้มเนาะพี่น้องเนาะ เก็บครับ ครับผมพี่น้องก็สำหรับภารกิจมื้อนี้ก็ใส่บ่วงไปทั้งหมดสามสิบแปดลังก็ได้ไปสามแต้มเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องได้แผงใหญ่ไปตัวนึงแล้วก็ไอ้ท้องขาวไปอีกสองตัวพี่น้อง ก็ในวันที่ว่าไม้หายากพี่น้องช่วงนี้ไม้หายากอีหลีพี่น้องเอ้ยจักจะไปหาอยู่หากินทางไหนพี่น้องเอ้ยก็ ไปเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นจะหาพี่น้องหาอยู่หากินไหนก็รอติดตามรับชมนะครับพี่น้องช่วงนี้อากาศเย็นอีหลีพี่น้องไม้นี่หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นมาเห็นไว้นี่นัวจะมีคนมาใส่แล้วก็แต่ยังไม่มีคนมาใส่นะพี่น้องเนาะก็ถือว่าโชคดีที่ยังได้แต้มมาเนาะพี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งว่าคลิปต่อไปจะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อากาศหนาวๆนี่ก็รักษาสุขภาพเนาะพี่น้องเด้อใกล้ปีใหม่แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นนะครับผม สำหรับนี่ขอกราบลาพี่เพื่อนน้องนะครับผม สวัสดีครับ มันๆครับ